สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกนะคะ มา ดูไพ่ของคุณในเดือนนี้กันเลย มาช้าขอโทษนะคะ ช่วงนี้หมอ เดินทางเป็นว่าเล่นเลยนะคะ ทุกคน น้ำหนักขึ้นมา สิบ กิโลด้วยอะทุกคน <laughs> เรื่องจริง เดินทางไปทางประเทศบ้างไทยบ้างนะคะ แล้วก็ทำงานไม่ทันจริงๆ ขอโทษด้วยนะ อ่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เอ่อ คนโสดก่อน สถานการณ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ โอ้โห justice โอเค คุณเพิ่งไปพิไปได้รับคำพิพากษาอะไรบางอย่างเรื่องของความรักมา ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงว่าคุณได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความรักที่ผ่านมา หรือบางคนเพิ่งเลิกเลย เพิ่งโสดๆเลยนะคะ อืม คุณเองก็เลยไม่ได้เปิดใจรับใคร แผลสดๆเลยบางคนนะคะ นี่ไง สถานการณ์ความรักของคุณ Ten of Swords ก็คือว่าเลิกลาแบบไม่ดี หรือว่าหายไป หรือคนคุยคนนั้นหายไป มาสร้างบาดแผลในใจให้กับคุณนะคะ ที่ผ่านมา อืม เขาเองเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมอะ มีทริกกี้อะไรประมาณนี้ คุณก็เลยรู้สึกว่าเจ็บใจหลายอย่าง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนหัวใจนะ อืม แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มี แต่จะไม่ใช่คนสเปคคุณ เป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นเพื่อน เป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณไม่ได้ชอบ ไม่ได้เปิดใจใครกับใครทั้งนั้นในตอนนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลยว่าสัปดาห์แรกของความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง คุณยังใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ยังเก็บตัว ยังไม่ได้สุงสิงอะไรกับใคร ส่วนใหญ่ใช้เวลากับตัวเองกับครอบครัวซะส่วนใหญ่ หาความสุขใส่ตัวนะคะ แต่การงานการเงินของคุณไม่ได้แย่นะ คือคุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ แต่อยู่ที่ว่าเราขี้เกียจหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ คือคุณสามารถหาความสุขได้จากทางครอบครัวของคุณและเงินของคุณ สัปดาห์ที่สองค่ะ อ่ะ ความเครียดเริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ คุณก็ไปเจอเรื่องคนรักเก่า หรือว่าได้ไปรับสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักเก่าๆ หรือความรักที่เพิ่งผ่านมา เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ ความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไป ได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเซ็งๆ เครียดๆ แต่ก็มีคนพยายามจะเข้ามาคุยกับคุณหลายคนเลยนะเนี่ย เนี่ยนะคะ พยายามจะเข้ามาคุยนะคะ แต่คุณก็เลือกไม่ได้เปิดใจให้กับใครสักคน สัปดาห์ที่สองค่ะ มีแนวโน้มที่คุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ เอ่อ มีแนวโน้มว่าจะเจอคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวอยู่แล้วหมายถึงอาจจะเป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่ายนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ย มีความสุขช่วงหนึ่งนะคะ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ตอบโจทย์คุณอยู่ดีอะ สัปดาห์ที่สองค่ะ คุณก็ยังมีการพูดคุยกับคนอื่นอยู่ คนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามาในสัปดาห์ที่สองนะคะ อา คนอายุน้อยกว่า รูปร่างหน้าตาดีเลยแหละ จะเข้ามาในชีวิตคุณ จะมีบทบาทเข้ามาในชีวิตคุณ เขาเป็นคนที่สามารถเยียวยาคุณ ให้คุณมีความสุขได้ พูดคุยได้ แฮปปี้นะคะ สัปดาห์ที่สาม The Devil สัปดาห์ที่สามค่อนข้างอลหม่าน เพราะรถไฟจะชนกัน ต้องระมัดระวังนะคะ แต่คุณจะจัดการได้ไหม แก้ไขได้ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ยังไงก็อยู่ในศีลในธรรมนะ คบทีละคน คุยทีละคนนะ อืม เคลียร์ให้ดี เคลียร์ให้ดี สัปดาห์สุดท้ายของความสัมพันธ์ค่ะ อ่ะ คุณมีแนวโน้มที่จะมีเจ้านายหรือคนผู้จัดการหรือใครมาแอบชอบแอบปิ๊งคุณ หรือคนต่างชาตินะคะ แถบเอเชียเข้ามาชอบคุณ แล้วคนรักเก่าก็จะเวียนกลับมาส่งสารอะไรบางอย่างให้กับคุณรู้ ว่าเขาคิดถึงเขารู้สึกดีกับคุณ คุณเองใช้เวลานี้ในการตัดใจจากทุกคนเพื่ออยู่คนเดียว และ make money หาเงินอย่างเดียวเลย เอาเป็นว่าคุณยังจะโสดต่อไป ยังไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิต เพราะว่าเป็นเดือนแห่งการที่ความสัมพันธ์มันขึ้นขึ้นลงลงเลยเห็นไหมที่หมอเล่านะคะ แต่ขอดูวันพิเศษหน่อยว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์ความรักของคุณจะเป็นยังไง คุณจะเลือกไปเดทกับใครคนหนึ่งที่รวยที่สุด หรือคนที่พิเศษที่สุด โปรไฟล์ดีที่สุด เป็นหน้าเป็นตากับคุณที่สุดอะ ประมาณนั้นเลย ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะกับคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกสถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงคะ สถานะไม่ชัดเจน ไปไปกลับๆกันหลายครั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่คุยนะคะ แล้วสักพักหนึ่งก็กลับมาคุยกัน รักกัน มีความรู้สึกดีต่อกัน สักพักหนึ่งทัศนคติไม่ลงรอยกัน มีเรื่องคนรักเก่าของเขาเคยกลับมาแล้วหายไป หรือเขาขอพักเพื่อกลับไปหาคนรักเก่า คุณเคยเดินออกมา แล้วก็กลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้หลายครั้ง คุณรู้สึกว่ามันเคว้งคว้างในความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงมันจะยังไงกันแน่ แต่ใจก็รู้สึกไม่อยากปล่อยเขา มันมีความรู้สึกอยากเอาชนะด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม หรือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ของแฟนกันนี่แหละ แต่เคยเลิกกันกลับไป กลับมากลับมาสถานะคนคุยกลับมาไม่ชัดเจนอยู่แบบนี้ นะคะ อืม อ่ะ ดูต่อ เขาคนนี้ชอบคุณจริงๆไหม เขาชอบคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณมีความโรแมนติก คุณมาช่วยเหลือเขา ทำให้บาดแผลในใจเขาอะมันดีขึ้น แล้วเวลาที่ท้อที่ทุกข์อะ มีคุณคนเดียวที่เข้าใจเขา แต่ในขณะเดียวกันเวลาคุณพยศใส่เขา เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณคิดยังไงกับคนคนนี้คะ The Empress คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ในชีวิตที่ไม่เคยเจอและพิเศษสุดๆสำหรับคุณเลยนะคะ อืม คุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณร่าเริงได้ ทำให้คุณมี energy ทำให้คุณกระตือรือร้น อืม แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อยากจะ อื้อหือ จัดการเขา อยากจะเหมือนจัดการที่นี่คือแบบหมั่นเคี้ยวหรือแบบอยากจะแบบ อื้อหือ ทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่ตัดสินใจ ทำไมไม่ลังเล ทำไมไม่ยอมชัดเจน ประมาณนี้นะคะ อืม เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาคาดหวังนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นความสุข แล้วมองว่ามันน่าจะเป็นรักแท้ได้ในอนาคต คุณคาดหวังความสัมพันธ์นี้ไหม คุณรู้สึกคุณเจ็บ คุณโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียว คุณก็เลยหมดความคาดหวังไปนานแล้วนะ อ่ะ เป็นดวงทั่วไป ดวง general ทุกอย่างสลับอ่านสลับกันได้นะคะ ต่อไป สัปดาห์แรกของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาจะยอมศิโรราบให้กับคุณ ยอมทุกอย่าง พาไปไหน คุยอะไรได้หมด มีแนวโน้มที่คุณกับเขาจะได้ไปเจอเพื่อนเขา หรือเพื่อนคุณ หรือครอบครัวคุณ หรือครอบครัวเขา มีการพูดคุยกันนะคะ แต่ถึงสานสัมพันธ์หรือเปล่าก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น อืม สัปดาห์ที่สองในความสัมพันธ์จะเป็นยังไง โอเค มีแนวโน้มจะได้เปย์ของขวัญวันวาเลนไทน์นะเนี่ย โดนเปย์จะโดนเปย์ นี่ไงใช่ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวมาชัดเจนอีกสองใบอีกที เอาเป็นว่าประมาณช่วงสัปดาห์ที่สองคุณจะแฮปปี้มาก เขาจะตามใจคุณ คุณมีโอกาสจะได้ไปร่วมทริปกับเพื่อนๆเขา หรือว่าไปเจอคนที่เขารักหรือคนที่เขาสนิทนะคะ และทำให้คุณทั้งสองคนเข้าอกเข้าใจกันได้มากขึ้น สัปดาห์ที่สาม ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไร สัปดาห์นี้ระวังเรื่องภาวะของอารมณ์ที่ค่อนข้างเหวี่ยงเหวี่ยงวินวีนนะคะ อืม เขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่ในสัปดาห์นี้ แล้วเขาจะเงียบด้วย ถ้าเกิดคุณดื้อหรือพูดไม่ฟังหรือพูดไม่รู้เรื่องประมาณนี้นะคะ เออ สัปดาห์สุดท้าย แฮปปี้ค่ะ มีความสุข จะได้ขอเป็นกันเป็นแฟนหรือเปล่า อ่า ดูซิมีไหม อืม มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข แล้วก็ช่วงเวลาแห่งการที่เขายุ่งงานด้วย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันยังไม่มีโอกาสโฟกัส หรือมีการขยับความสัมพันธ์มากไปกว่านี้นะคะ อืม ขอดู สิบสี่ กุมภาจะเป็นยังไงคะ สิ่งที่คุณคิดหวังไว้จะเป็นไปตามนั้น จะมาเจอกัน จะมาพูดคุยกันนะคะ เหมือนคุณจะได้รับชัยชนะเลยแบบ โอ้ย ฉันชนะแล้วในความสัมพันธ์นี้ เขามาหาฉัน <chuckles> ความรักไม่ใช่ชัยชนะนะ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามาหาคุณแหละนะคะ อืม แบ่งเวลาจากงานจากทุกอย่างเพื่อมาหาคุณนั่นเองนะคะ มีของพิเศษให้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะ เออ ได้ ได้รับการเปย์ด้วยนะวันนั้นน่ะนะคะ อืม ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ และความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนอื่นที่เปย์คุณด้วยก็ได้นะ อันนี้หมอมีเซนส์สำหรับคนอื่นที่มาดูในคลิปเนี้ย คนที่เขาชอบคุณมานาน หรือคุณน่ะเป็นคนที่คุยหลายๆคนอยู่ มันจะมีหนึ่งในนั้นที่เข้ามาเปย์คุณแล้วขอคุณเดทในวันนั้นด้วย สิบสี่ กุมภานะคะ โอเค ก็อ่ะประมาณนี้เลยนะคะ กับคนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ขอดูหน่อย สถานการณ์ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คือคุณรู้สึกว่าการให้และรับของความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยเท่ากัน อืม Queen of Wands แต่ว่าคุณเองก็อาจจะเป็นฝ่ายค่อนข้างยอมเยอะเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านไป แต่ก็จะมีเรื่องหึงหวงกันเรื่องมือที่สามที่สี่หึงหวงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันเป็น The Lover มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนเรื่องหวงอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อ่ะทีนี้ดูกันต่อ คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกว่าคุณบ้างานและยุ่งงานจนเกินไป เขาอยากให้คุณแบ่งเวลาเพื่อมาเจอเขาบ้าง มาเทคแคร์เขาบ้างนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาต้องการความรักจากคุณค่ะ ตัวคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะ คุณรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาดื้อจังเลย เขา control ยาก ควบคุมยากนะคะ แล้วก็มีพูดแรง พูดจาไม่ค่อยน่ารักนะคะ อืม ใช้เงินเก่ง หรือแบบเอาแต่ใจอะไรประมาณเนี้ยนะ อืม อ่ะ ทีนี้ดูต่อ ความรักของคุณในสัปดาห์แรกจะเป็นยังไงคะ โอ้โห ระวังค่ะ มีปากเสียง มีปัญหานะคะ อืม เรื่องเก่าเรื่องหลังก็ขุดมานะคะ แต่ทะเลาะกันแป๊บเดียวก็คืนดีกันแล้ว ไพ่ใบนี้ออกมานะ สัปดาห์ที่สองในความสัมพันธ์ค่ะ ขัดแย้งกันอีกแล้ว โต้แย้งกันอีกแล้ว มีปัญหาจุกจิกกวนใจกันอีกแล้วค่ะ โอ้ย สามวันดีสี่วันไข้ โอเค แต่จะมีคนหนึ่งที่เป็นผู้ชาย เข้ามาเป็นกาวใจ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่ง สัปดาห์ที่สามค่ะ สัปดาห์ที่สาม อ่ะ สัปดาห์ที่สามก็ถือว่าไปกันได้เรื่อยๆ จะปรับตัวเข้าหากันได้ บางท่านคุยกับชาวราศีธนู ลัคนาธนู แต่ต่างคนต่างจะทำงานมีภาระหน้าที่เยอะด้วยแหละ ก็เลยทำให้การลดการทะเลาะกันน้อยลง สัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ขุดเรื่องเก่าทุกอย่างมาในอดีตนะคะ แล้วมาทะเลาะกันจนทำให้เกิดปัญหาคาราคาซัง เป็นสัปดาห์อันตรายต้องระมัดระวังนะคะ อ่า แต่ว่าสุดท้ายก็รักกันอยู่ดีเหมือนเดิม ถึงจะสะบักสะบอมดูเลย บาดแผลเต็มตัว แต่ไม่ได้ให้ทุบตีกันนะ แต่หมายถึงบาดแผลเต็มตัวหรือความเจ็บช้ำเต็มตัวก็ตาม แต่สุดท้ายก็ยังรักกันอยู่ดีนะคะ รักกันอยู่ดีนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยกับสถานะคนมีคู่นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ